ว้ายเป็นไงล่ะครับ สมน้ำหน้าคนกทมฮะ นะนี่ครับเจออีกแล้ว เจอ ตรวจสอบยิ่งตรวจสอบยิ่งเจอฮะ <laughs> นะไปเจอรถบัสอะไรเนี่ยนะฮะราคาแพงแล้วก็ซ่อมแพงหมกเม็ดหมกเม็ดอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยนะปรากฏผู้ว่าชัชชาตินะครับบ่ายเบี่ยงนะบอกอ๋อเรื่องงบประมาณเนี่ยมันไม่ได้ผ่านผู้ว่ามันเป็นเรื่องของข้าราชการโอ้โห ดูสินะ พูดมาได้คือแบบ นะเออแล้วบอกอะไรนะอ่าแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องรับความผิดชอบแหม พูดแบบ นะ พูดแบบเอาตัวเองรอดอะนะครับเอาตัวเองแบบว่าไม่เกี่ยวไม่ข้องนะเป็นแบบเรื่องของข้าราชการข้าราชการจะเสนองบอะไรมันไม่เกี่ยวกับผู้ว่าเลย <laughs> เออก็ได้นะ นะฮะเออ นะแต่แต่อะไรรู้ไหมครับแต่เวลานะฮะ ข้าราชการโกงแบบว่าอะไรเงี้ยนะด่านายกเออไอ้พวกด้อมส้มอะเฮ้ยนายกต้องรับผิดชอบสินายกต้องอย่างนั้นนายกต้องอย่างนี้นะ เออ นะมันไม่ได้หรอกครับคนเป็นหัวหน้าเขานะฮะ นะคนเป็นหัวหน้ามันก็ต้อง มันต้องดูหมดแหละนะคุณจะมาว่าคุณไม่ได้รับผิดชอบไม่ได้รับผิดชอบ นะมันมันก็ไม่ได้หรอกนะครับ นะบอกว่าเอ้ยมันไม่ผ่านผู้ว่า มันก็ใช่ไหมล่ะมันจะไม่ผ่านผู้ว่าเหรอมันจะต้องไม่มีผู้ว่าแล้วผู้ว่าทำหน้าที่อะไรวะ <laughs> นะฮะผู้ว่าทำหน้าที่อะไรไม่ทราบนะครับเอ่อผู้ว่าเป็นแค่แบบไปไลฟ์สดดูท่ออย่างเงี้ยเหรอ ฮะ เออ นะมันถึงจะไม่ผ่านผู้ว่าก็จริงเหรอแต่นะครับคุณก็ต้องสอดส่องหน่อยเถอะวะ นะไม่ใช่มาโยนความผิดให้ข้าราชการ นะครับโอ้โหนะโยนความผิดให้ข้าราชการเฉยเลยบอกว่าผู้ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ผ่านผู้ว่า โอ้โหนะสมน้ำหน้าคนกรุงเทพนะครับได้ผู้ว่าแบบนี้นะเออ ถ้าเป็นอัศวินนะป่านนี้นะโอ้โหโดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนโดนไล่ออกไปแล้วนะครับโดนในพวกติ่งส้มเนี่ยนะโอ้ยออกไปออกไปแหม นะ ได้กลิ่นความเจริญไหมล่ะครับอย่างเงี้ยนะ เออ นะ คนเรานะมันต้อง มันต้องอย่าไปพูดอย่างนั้นนะ พูดอย่างนั้นมันดูแบบไม่ไม่งามนะครับ คนเป็นผู้ว่าแล้วไปพูดอย่างนั้นมันดูแบบ ไม่งามอ่ะนะก็เหมือนคนเป็นนายกอะครับลุงตู่อะนะ เออ ใช่ไหมมีอะไรแกก็รับผิดชอบหมดอะมีอะไรแกก็โดนด่าหมดอะ ใช่ไหม คนเนี่ยแล้วคนอย่างเงี้ยจะมาเป็นผู้นำได้ยังไงอะนะ เออเวลามีโอ้โหโกงนั่นโกงนี่นะเออนะครับด่านายกหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะมันต้องแบกมันต้องแบกนะครับคนเป็นผู้นำคนอ่ะมันต้องมีความแบบแบกไว้ นะไม่ใช่ลอยตัว เออ นะมันต้องรับผิดรับชอบด้วยนะครับไม่ใช่จะไม่ใช่ว่าจะรับชอบอย่างเดียวนะรับผิดก็ต้องรับผิดด้วย นะครับเออก็ทนไปเนี่ยนะทนไปอยู่กับผู้ว่าอย่างนี้แหละนะครับ เออ นะสมน้ำหน้าคนกทมก็ได้ผู้ว่าอย่างเงี้ยนะครับตอนไอ้ทำเหมือนตอนหาเสียงอ่ะมันดีทุกอย่างแหละนะครับ บอกนโยบายนั้นนโยบายนี้ต้องตรวจสอบโปร่งใสนะ เออเป็นไงล่ะฮะ <laughs> โปร่งใสแล้วยิ่งขุดยิ่งเจออะไรตอนเนี้ย นะโอ้โห นะครับ เออ นอกจากจะไม่มีผลงานอะไรแล้วเนี่ยนะ นะยังจะมีแต่ เรื่องทุจริตอีกโอ้ยตายตาย นะครับคนเป็นคนระดับหัวหน้ามันต้องสั่งได้หมดแหละ ใช่ไหมมันต้องคุมให้ได้ให้หมด นะครับเออถ้าคนระดับหัวหน้า ไม่ทำคือถ้าพูดอย่างนี้นะ แม่งโกงกันสนั่นแล้ว คือถ้าพูดบอกว่าเอ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่ข้องเป็นเรื่องของข้าราชการอย่างเงี้ย อ้าวถ้างั้นข้าราชการแม่งก็โกงกันหมดสิ เนี่ยมันต้องดูให้หมดครับนะ เออ ใช่ไหมงั้นข้าราชการมันก็สบายดิเอ้ยผู้ว่าไม่เกี่ยวเว้ย นะ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เออ ว่าตีตัวอย่างเงี้ยมันก็โกงกันหมดดิใช่ไหมเออ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ